ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการที่จะทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel ครับ คลิปนี้เรามาเจาะตัวอย่างแรก Thor Love and Thunder กับ สิบเก้า ประเด็นสำคัญความเชื่อมโยง และก็ Easter Egg นะครับ ถือว่าเป็นหนังภาคต่อของฮีโร่ใน MCU คนเดียวที่มีหนังออกมาด้วยกันถึง สี่ ภาคแล้วนะครับสำหรับ Thor Love and Thunder โดยหลังจากที่ตัวอย่างแรกของหนังเรื่องนี้ปล่อยออกมาครับ ก็ได้มีการเผยรายละเอียดใหม่ของ MCU ในเฟสนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ จากความสำเร็จของ Thor Ragnarok ทำให้หลายคนต่างรอคอยและสร้างความสนใจให้กับเทพสายฟ้าคนนี้อย่างมากนะครับ โดย Chris Hemsworth กลายเป็น Thor ในจักรวาล MCU ที่ไม่มีใครสามารถเทียบแทนได้ครับ จึงทำให้ Marvel Studios นั้นมีความมั่นใจในการสร้างภาคต่อให้กับตัวละคร Thor ตัวนี้ครับ Thor นั้นถือว่าเป็นอเวนเจอร์ยุคบุกเบิกของจักรวาล MCU ของเราครับ และใน Thor Love and Thunder นั้นก็เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ของ MCU ที่ทุกคนต่างรอคอยมากที่สุดในเฟสนี้นั่นเองครับ ซึ่งก็ยังคงได้ไทก้าวาติติ รับหน้าที่เป็นผู้กำกับให้กับหนังเรื่องนี้เช่นเคยครับ หลังจากในเหตุการณ์ Avengers EndGame นะครับ Thor นั้นก็ได้ร่วมเดินทางไปกับแก๊ง Guardians of the Galaxy ครับ เพื่อไปสำรวจจักรวาลและก็พยายามค้นหาตัวตนจริงๆของเขาครับ โดยปล่อยให้วาคิรีรับหน้าที่เป็นราชาของเมือง New Asgard ดินแดนของชาวแอสการ์ดใหม่ที่ตั้งอยู่บนโลกของเรานั่นเองนะครับ รวมถึงการปรากฏตัวของ Jane Foster ที่แสดงโดยนาตาลีพอร์ตแมนที่เธอนั้นก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจาก Thor The Dark World ครับ โดยมีการเปลี่ยนเรื่องราวในตัวเธอให้กลายเป็น Mighty Thor พร้อมกับเรื่องนี้จะมีตัวร้ายอย่าง Gorr The God Butcher นะครับที่แสดงโดยคริสเตียนเบลผู้ที่ชอบสังหารเทพเจ้าครับ ซึ่งคลิปนี้อัคระจะมาเล่าถึงรายละเอียดของตัวอย่างแรกอย่างเป็นทางการของหนังเรื่องนี้นะครับ จะมีประเด็นอะไรบ้างนั้นติดตามครับ ตอนนี้ผมประสบปัญหากับการติดโควิดอยู่นั่นเองครับ เสียงอาจจะมีการเปลี่ยนไปครับ แต่ความตั้งใจในการทำคลิปให้กับชาว Akara Channel นั้นยังคงมีเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งถ้าอัคระพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ครับ มาที่ประเด็นแรกครับกับธีมเพลงของตัวอย่างนี้นะครับ กับเพลง Sweet Child O' Mine ของวงศิลปินที่ชื่อว่า Guns N' Roses ครับ ซึ่งดูเหมือนว่าหลายคนจะถูกใจเพลงประกอบตัวอย่างนี้อย่างมากนะครับ เพราะว่ามันเข้ากับธีมของหนังมากๆเลยทีเดียวครับ การนำเสนอแต่ละฉากนั้นทำให้เป็นการเรียกน้ำย่อยของเราได้อย่างมากนะครับ ซึ่งก็ไปหาฟังเพลงนี้กันได้ใน YouTube นั่นเองครับ
I want to choose my own path, live in the moment.
ต่อมาครับในฉากแรกเนี่ยเราจะเห็น Thor ตัวน้อยๆกำลังวิ่งผ่านป่าแห่งหนึ่งจนกระทั่งร่างกายของเขามีการเปลี่ยนแปลงไปเป็น Thor ที่โตขึ้นนะครับ ใน Thor Love and Thunder นี้เป็นการเน้นย้ำถึงเส้นทางชีวิตของเขามาตลอดหลายปีที่ผ่านมาครับ ฉากที่เราเห็น Thor วิ่งอยู่ในป่าพร้อมทั้งพัฒนาการช่วงวัยของชีวิตที่กำลังเติบโตขึ้น บ่งบอกถึงการผ่านอะไรมามากมายนะครับ โดยมีจุดที่น่าสนใจจุดหนึ่งก็คือ ฉากที่เป็นในช่วงวัยรุ่นของเขาเนี่ย เราจะเห็น Thor สวมชุด Thor แบบดั้งเดิมเหมือนใน comic เลยครับ ซึ่งก็อาจจะมีทฤษฎีหนึ่งที่สามารถเชื่อมโยงไปยัง comic ได้ก็คือ Thor นั้นเนี่ยได้ต่อสู้กับ Gorr The God Butcher ตลอดมาเกือบทั้งชีวิตของเขานะครับ ซึ่งใน MCU เองเนี่ยอาจใช้แนวคิดนี้เพื่อบอกว่าทั้งชีวิตของ Thor นั้นจะเกี่ยวข้องกับการต่อสู้ที่สำคัญที่กำลังจะมาถึงในไม่ช้านี้ครับ ซึ่งแน่นอนนะครับตามเส้นเรื่องที่เรารู้กันมาเนี่ย Thor จะต้องมากำจัด Gorr ในท้ายที่สุดของเรื่องนี้แล้วนั่นเองครับ ประเด็นต่อมานะครับในตัวอย่างแรกนี้เนี่ยจะเป็นการเน้นย้ำถึงการตัดสินใจของ Thor ที่ดูเหมือนว่าเขาจะละทิ้งหน้าที่จากความเป็นฮีโร่ โดยมีฉากที่เขานะครับกำลังปักขวาน Stormbreaker ที่ตั้งไว้บนยอดเขาแห่งหนึ่งครับ และช็อตที่ดูเหมือนว่าเขากำลังนั่งสันโดษทำสมาธิอยู่คนเดียวนั้น โดยมีบทพูดจากตัวอย่างที่บอกว่า
These hands were once used for battle. Now they're but humble tools for peace. I need to figure out exactly who I am.
และนี่อาจจะเป็นธีมหลักที่ตัวอย่างบอกให้เรารับรู้นะครับ นั่นก็หมายความว่าการเดินทางครั้งใหม่ของ Thor นี้บ่งบอกถึงทางเดินใหม่ของชีวิตของเขาที่เขากำลังจะดำเนินอยู่หลังจาก Avengers EndGame นั่นเองครับ ต่อมานะครับใน Avengers EndGame เนี่ยได้มีการเปลี่ยนรูปลักษณ์ของ Thor ให้ดูเหมือนเป็นชายอ้วน เนื่องจากความคิดที่เขารู้สึกผิดพลาดในใจต่อการกระทำของตัวเองกับ Thonos นะครับ ซึ่งเมื่อเขาโทษตัวเองว่าทำไมเขาไม่เล็งไปที่หัวของ Thonos ในตอนนั้นเพื่อสังหารมันที่วากันดา ซึ่งใน Avengers EndGame เองเนี่ยก็พิสูจน์ให้ Thor ได้เห็นว่าเขายังคงคู่ควรกับการเป็น Thor ครับ แม้ว่าตัวเขาจะมีข้อผิดพลาดและก็รูปร่างของเขาที่เปลี่ยนไปนะครับ แต่ใน Thor Love and Thunder นี้เขาพร้อมแล้วครับ ที่จะนำร่างกายอันกำยำกลับสู่สภาพปกติ แน่นอนครับ เขาจริงจังกับการลดน้ำหนัก สังเกตที่หมวกของเขาไหมครับ เขียนคำว่า The Strongest Avenger ครับ โดยในสถานที่ที่เขากำลังลดน้ำหนักนั้นเนี่ยดูลึกลับและยังไม่ทราบว่าคือดาวดวงไหนนะครับ ซึ่งเราจะเห็นโครงกระดูกยักษ์ตนหนึ่งถูกตรึงไว้ด้วยโซ่มากมายครับ แน่นอนว่าเราอาจจะได้รับการเปิดเผยเรื่องราวความชัดเจนมากขึ้นในตัวอย่างต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวใน Thor Love and Thunder อยากให้เราลืม Thor อ้วนไปเลยครับ ประเด็นต่อมาครับจากความเชื่อมโยงจาก Avengers EndGame เนี่ยเราก็จะทราบว่า Thor นั้นเนี่ยได้มีการผจญภัยไปพร้อมกับแก๊ง Guardians of the Galaxy ในช่วงท้ายนะครับ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าแก๊ง Guardians of the Galaxy และ Thor นั้นผ่านอะไรร่วมกันมามากมายครับ แม้ว่าพวกเขาจะเจอกันครั้งแรกใน Avengers Infinity War ก็ตามนะครับ ความสัมพันธ์ของพวกเขานั้นเนี่ยดูเหมือนจะแน่นแฟ้นมากขึ้นครับ และก็ดูเหมือนว่าแก๊ง Guardian นั้นจะมาส่ง Thor เพื่อปล่อยให้เขานั้นได้ผจญภัยตามเจตนารมณ์ที่เขาต้องการค้นหาตัวตนอย่างแท้จริงนั่นเองครับ ดูเหมือนว่าบรรยากาศรอบๆเนี่ยมีมนุษย์ต่างดาวที่มีตัวสีฟ้านะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่ากลุ่มดาวดวงนี้เนี่ยเขาเป็นใครครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยพวกเขาจะมาสร้างสีสันให้กับหนังเรื่องนี้อย่างแน่นอนครับ ต่อมาครับในตัวอย่างนี้เรายังคงเห็น Korg นะครับ เพื่อนที่แสนดีของเขาที่ร่วมผจญภัยไปกับเขาอีกเช่นเคยครับ ซึ่ง Korg นั้นแสดงโดยผู้กำกับอย่างไทก้าวาติตินะครับ โดยฉากที่ทั้งคู่ยืนอยู่ด้วยกันเนี่ยอาจจะเป็นสถานที่หนึ่งนั่นก็คือดาว Sakaar ครับ ดาวเคราะห์ที่เต็มไปด้วยขยะอวกาศ ดินแดนที่ทั้งคู่เจอกันครั้งแรกใน Thor Ragnarok นั่นเองนะครับ ซึ่งทั้งคู่นั้นอาจกลับมาที่ดินแดนแห่งนี้ เพื่อนำความสุขและก็ความสงบกลับมาให้กับชาว Sakaar ครับ หรือไม่แน่นะครับ เขาก็อาจจะมารับภารกิจสำคัญจากแกรนด์มาสเตอร์ก็เป็นได้ครับ ต่อมาครับ นี่คือครั้งแรกนะครับที่เราเห็นแพะวิเศษของ Thor ครับ ซึ่งใน comic มันก็ชื่อว่า Toothgnasher และก็ Toothgrinder ครับ ซึ่งแพะทั้งสองตัวนี้ปรากฏใน comic ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ เราจะเห็นฉากที่เรือของชาวแอสการ์ดลอยขึ้นไปในท้องฟ้า จากเมือง New Asgard ที่ตั้งอยู่ที่ Tønsberg ประเทศ Norway นั่นเองครับ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าในเรือนั้นนะครับจะมีตัวละครอย่างวอลคิรีและ Korg นั่งมาด้วยครับ ซึ่งผมก็เดาว่าในเรือนั้นอาจจะมี Thor และก็ Mighty Thor หรือ Jane Foster มาพร้อมกับพวกเขาด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งพวกเขาน่าจะไปทำภารกิจอะไรบางอย่างร่วมกันนอกโลกนั่นเองครับ ประเด็นต่อมานะครับมีการแนะนำดินแดน Olympus บ้านของเทพเจ้ากรีกนั่นเองนะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้เนี่ยดูเหมือนจะเป็นการนำเสนอดินแดนใหม่ของ MCU ครับ โดยใน comic นั้นเนี่ย Olympus เป็นหนึ่งในอาณาจักรเทพเจ้าที่อยู่ใน Pocket Dimension หรือมิติกระเป๋าครับ สามารถผ่านมายังมิติโลกของเราโดยเทือกเขา Olympus นั่นเองนะครับ แต่ดูเหมือนว่าใน MCU นั้นจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งที่ตั้ง ให้อยู่ในจักรวาลหนึ่งหรือดาวดวงหนึ่ง โดยมีลักษณะเป็นดินแดนที่มีอาคารลอยฟ้าสวยงามมากมายเลยทีเดียวครับ ดูแล้วเนี่ยเราไม่เคยพบเจอดินแดนนี้ใน MCU มาก่อนนะครับ ซึ่งเราต้องมาติดตามชมกันตอนต่อไปว่าเรื่องราวของ Olympus จะเป็นอย่างไรครับ ประเด็นต่อมาเรามาพูดถึงชุดใหม่ของ Thor กันบ้างครับ ซึ่งเราได้เห็น costume ใหม่ของ Thor อย่างเป็นทางการจากตัวอย่างนี้อย่างชัดเจนแล้วนะครับ ซึ่งมันก็ถูกเปิดเผยมาก่อนหน้านั้นในของเล่นบ้างหรือการโปรโมทอื่นๆที่ออกมาครับ ดูแล้วเนี่ย MCU ดีไซน์ออกมาอย่างเท่มากเลยทีเดียวนะครับ ดูเหมือนว่าชุดเนี่ยยังต้องมีอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นครับ ซึ่งเราต้องมาติดตามเรื่องราวต่อๆไปครับ เพราะว่าตัวอย่างใน MCU ที่ปล่อยออกมานั้น อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในภายหลังก็เป็นได้นะครับ อย่าเพิ่งเชื่ออะไรตัวอย่างมากนักครับ ประเด็นต่อมาครับ เราเห็น Russell Crowe กับบทบาทของซุสใน MCU แล้วครับ ถือว่าเป็นช็อตสั้นๆในตัวอย่างนี้ที่เราเห็นซุสปรากฏตัวขึ้นมาครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็ได้ยินข่าวเรื่องราวของ Russell Crowe ปรากฏในกองถ่ายของ Thor Love and Thunder มาเป็นระยะแล้วครับ ซึ่งตัวอย่างนี้นะครับก็บอกได้เลยว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นหน้าของ Russell Crowe เต็มๆครับ แต่นั่นก็บ่งบอกได้ว่าเป็นเขาอย่างชัดเจนครับ โดย Russell Crowe จะมารับบทเป็นเทพเจ้าซุสใน MCU ของเรา ซึ่งเรานั้นก็ได้เห็นฉากสายฟ้ามารวมกันอยู่ที่มือของเทพซุสนั่นเองนะครับ เราต้องมาติดตามกันต่อไปว่าเรื่องราวของซุสและเมือง Olympus นั้นจะมีความสัมพันธ์อย่างไรกับ Thor และก็หนังเรื่องนี้ครับ ฉากต่อมาที่น่าประทับใจอีกฉากหนึ่งก็คือฉากที่เราเห็น Thor และ Korg นั้น ยืนอยู่ต่อหน้าซากสัตว์ประหลาดยักษ์ตัวหนึ่งในหิมะนั่นเองครับ ซึ่งฉากนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นฉากที่ถอดแบบออกมาจาก comic เด๊ะๆเลยนะครับ โดยใน comic สัตว์ประหลาดนี้ชื่อว่า Fallica the Behemoth ครับ ซึ่งเป็นเหยื่อที่ถูก Gorr The God Butcher สังหารนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นพันธมิตรกับ Thor ก่อนที่จะโดนกอสังหารอย่างเลือดเย็นครับ โดยเรื่องราวของ Fallica the Behemoth เนี่ยนะครับ ปรากฏอยู่ใน comic Thor God of Thunder ตอนที่ สาม ของ Jason Aaron ครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นการปรากฏตัวของกอในตัวอย่างนี้นะครับ แต่ฟอริก้านั้นก็มาเรียกน้ำย่อยและก็มาเป็นเบาะแสของการมาของกออย่างชัดเจนมากๆเลยนะครับทำให้ Thor นั้นรับรู้ถึงภัยคุกคามที่จะตามมาที่ Thor จะต้องรับมือกับวายร้ายอย่าง Gorr The God Butcher ครับ ประเด็นต่อมานะครับพูดถึงเมือง New Asgard ที่กลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่บนโลกของเราครับ ซึ่งหลังจากที่คลิปก่อนหน้าครับเราได้มีการวิเคราะห์จากฉากในกองถ่ายว่า New Asgard จะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของโลก ซึ่งในตัวอย่างนี้ก็ได้มีการบอกไว้อย่างชัดเจนเช่นกันครับ เมื่อ MCU นั้นมีการเปิดตัว New Asgard ครั้งแรกนะครับใน Avengers EndGame ซึ่ง New Asgard ก็คือบ้านของชาวแอสการ์เดียนที่อพยพมาหลังจากที่ดาวแอสการ์ดถูกทำลายไปอย่างย่อยยับใน Thor Ragnarok นั่นเองครับ เราจะเห็นเรือสำราญหลายลำจอดเทียบท่าเมือง เพื่อนำผู้มาเยือนเข้ามายัง New Asgard ครับ ในขณะที่มีการสร้างสถานที่เที่ยวบางแห่งใกล้กับทางเข้าเมืองด้วยนะครับ ซึ่งการปรับโฉมใหม่ของ New Asgard นี้เกิดขึ้นหลังจากที่วาคิรีได้กลายมาเป็นราชาผู้ปกครองเมืองนี้แทน Thor นั่นเองครับ
Thor แอสการ์ดต้องมีราชา
ตอนนี้พวกเขาก็มีแล้ว
<laughs> ตลกแล้วล่ะ งั้นข้าคงสั่งปฏิวัติหลายอย่าง
<laughs> ข้ามั่นใจว่าดี เอาเลยฝ่าบาท
ประเด็นต่อมาครับเรามาพูดถึงวาคิรีกันบ้างครับ โดยหลังจากที่เธอนั้นได้เป็นราชาของแอสการ์ดนะครับ เราก็ได้เห็นเธอปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งในตัวอย่างนี้ครับ ดูเหมือนว่าเธอจะปรับตัวให้เข้ากับชีวิตบนโลก และอยู่ภายใต้ผู้นำของโลกอีกทีหนึ่งครับ เราจะเห็นฉากที่มีการประชุมกันกับผู้นำทางการของเมืองต่างๆบนโลกนะครับ ความรู้สึกเหมือนเธอจะไม่ค่อยตื่นเต้นกับการปกครองเมืองนี้สักเท่าไหร่นักครับ ซึ่งตามเบาะแสใน Spider-Man No Way Home ครับ ที่เราจะเห็นตัววิ่งของข่าวทางทีวี โดยมีการระบุถึงความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในเมือง New Asgard นั่นเองนะครับ จากการปกครองของเธอครับ ซึ่งดูเหมือนว่าเธออาจจะแก้ปัญหาความวุ่นวายนี้ หลังจากที่มีการรุกรานของ Gorr The God Butcher ก็เป็นได้ครับ เหมือนว่าเราจะเห็นตัวละครมิกนะครับ ที่เคยปรากฏอยู่ที่ดาว Sakaar ยืนอยู่ข้างๆตัวเธอด้วยครับ ประเด็นต่อมานะครับ เราจะเห็นฉากหนึ่งครับ ที่ตัวละคร สี่ ตัว ยืนอยู่บนดินแดน Olympus ซึ่งก็ได้แก่วาคิรี คล็อก Thor และก็ Mighty Thor หรือ Jane Foster นั่นเองครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นฉากที่ต่อจากการเดินทางของเรือที่ขับมาโดยแพะวิเศษนั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าในตัวอย่างนี้เราจะไม่ทราบถึงภารกิจของเรื่องราวที่ Thor และเพื่อนๆจะต้องทำร่วมกันครับ แต่การที่ทั้ง สี่ คนมาอยู่ที่ดาวแห่งนี้จะต้องมีความสำคัญอะไรบางอย่าง และก็มีความเกี่ยวข้องกับเทพซุสอย่างแน่นอนครับ ซึ่งพวกเขากำลังมุ่งหน้าไปยังรูปปั้นขนาดยักษ์ของซุสนั่นเองครับ ประเด็นต่อมานะครับเป็นรายละเอียดที่น่าสนใจในตัวอย่างนี้นั่นก็คือรูปลักษณ์ต่างๆของแก๊ง The Guardians of the Galaxy ครับที่ดูเหมือนว่าสมาชิกหลายคนจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับโดยเฉพาะ Mantis ครับที่ดูมีความน่าสนใจเป็นพิเศษตรงหน้าผากของเธอนั่นเองนะครับโดยตรงเขาของเธอนั้นเหมือนมีอะไรบางอย่างแทรกอยู่ครับซึ่งก็อาจจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เธอจะมาโชว์ให้เราได้เห็นในหนังเรื่องนี้ก็เป็นได้ครับพลังของเธอนั้นอาจจะมีอะไรพิเศษมากขึ้นกว่าเดิมนะครับและเธอเองเนี่ยก็จะมีบทบาทสำคัญต่อเรื่องราวใน MCU ที่กำลังจะโยงไปถึงหนัง Guardians of the Galaxy ภาค สาม ตามข่าวลือที่ปล่อยออกมาครับโดยหลังจากตัวอย่างนี้นะครับ Star-Lord เตือน Thor กับเรื่องราวบางอย่างเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยกำลังจะมาส่ง Thor ครับเพื่อให้เขามาค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเขานะครับคำที่ Star-Lord ได้บอกกับ Thor นั้นดูเหมือนว่ามีความหมายมากครับ
Just look into the eyes of the people that you love. Not me.
What? Just listening.
นั่นก็เป็นการบอกถึงความผูกพันที่พวกเขาได้ทำร่วมกันมาก่อนจะลาจากกันเพื่อแยกย้ายไปตามทางของแต่ละคนนะครับโดยเราจะเห็นดวงตาของ Thor ที่ดูฟ้าแจ่มและมีความสุขมากและนี่คือมิตรภาพระหว่างกันและกันของ Thor และแก๊ง Guardians of the Galaxy นั่นเองครับประเด็นต่อมาครับเรามาพูดถึงค้อน Mjolnir หรือค้อนโยเนียกันบ้างนะครับซึ่งในตอนท้ายของตัวอย่างนี้เนี่ยเราจะเห็นการปรากฏตัวของค้อน Mjolnir ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นการหล่อหลอมค้อนนี้ขึ้นมาใหม่หลังจากที่เฮล่านั้นได้ทำลายค้อนนี้ไปแล้วใน Thor Ragnarok นั่นเองนะครับหลายคนบอกว่าค้อนนี้กลับมาแล้วใน EndGame แต่นั่นคือค้อนที่ยืมมาจากไทม์ไลน์อื่นครับซึ่งสตีฟโรเจอร์ก็ได้นำค้อนนี้ไปคืนแล้วยังไทม์ไลน์เดิมของมันนะครับแต่ในไทม์ไลน์หลักเนี่ยค้อนนี้ได้แตกเป็นชิ้นเล็กๆจนไม่สามารถนำมาใช้งานได้ครับแต่การกลับมาของค้อนนี้คือจุดที่น่าสนใจที่แฟนๆ MCU จะต้องมาร่วมกันหาคำตอบว่าค้อน Mjolnir นี้กลับมาได้อย่างไรนั่นเองครับประเด็นต่อมาครับจากปัญหาของ Thor The Dark World ทำให้นาตาลีพอร์ตแมนนั้นหายไปจาก MCU ไปเลยนะครับและเมื่อจักรวาล MCU ของเราเติบโตอย่างสวยงามและก็เป็นที่น่าสนใจของนักแสดงหลายๆคนที่อยากจะมาร่วมงานกับ MCU นะครับนั่นก็จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งใน Thor Love and Thunder ครับซึ่งเธอก็กลับมาในลุคใหม่อย่าง Mighty Thor นะครับจากสาวนักวิทยาศาสตร์กลายมาเป็นฮีโร่หญิงที่น่าสนใจมากครับแน่นอนนะครับการที่เธอเป็นฮีโร่ได้นั้นอาจจะมาจากพลังของอีเทอร์หรือ Reality Stone ก็เป็นได้ครับซึ่งก็ทำให้เรื่องราวของเธอนั้นถูกเล่าในแบบใหม่ในหนังเรื่องนี้ครับสุดท้ายครับเมื่อเรารู้ว่าหนังเรื่องนี้มี Thor สองคนนะครับนั่นก็คือ Mighty Thor และก็ Thor ของเราครับซึ่งตอนจบของตัวอย่างนี้เนี่ยก็ยั่วเราเหลือเกินครับจากการปรากฏตัวของค้อน Mjolnir ที่ Jane Foster ได้คู่ควรให้เราได้เห็นนะครับซึ่งเราก็ได้เห็น Thor และก็ Mighty Thor กำลังเผชิญหน้ากันครับซึ่งทั้งคู่นั้นกำลังเหมือนจะทำภารกิจอะไรบางอย่างเพื่อที่จะปกป้องโลกของเราครับโดยดูจากสภาพแวดล้อมแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าพวกเขากำลังทำงานร่วมกัน ภารกิจนี้สำคัญอย่างไรกับหนังเรื่อง Thor Love and Thunder ความรักของทั้งคู่อาจจะเป็นตัวนำพาของหนังเรื่องนี้ตามชื่อเรื่อง Thor Love and Thunder ก็เป็นได้ครับ เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับคือประเด็นสำคัญ ความเชื่อมโยงและก็ Easter Egg ที่เกิดขึ้นในตัวอย่างแรกของ Thor Love and Thunder ครับ ถ้าใครมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวอย่างแรกของ Thor Love and Thunder นะครับ ก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับ โดยคลิปหลังๆที่ผ่านมาอัคระอาจจะพูดเสียงไม่ค่อยชัดเจนมากนักนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ผมประสบปัญหากับการติดโควิดอยู่นั่นเองครับ เสียงอาจจะมีการเปลี่ยนไปครับ แต่ความตั้งใจในการทำคลิปให้กับชาว Akara Channel นั้นยังคงมีเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งถ้าอัคระพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ